ส่วนหนึ่งสนับสนุนจากกำไรกำไรของกลุ่มออมทรัพย์ไปสนับสนุนให้คนปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวปราชญ์ชาวบ้านอีสานก็ลุกขึ้นมาจัดการตัวเองนี่อาจารย์เห็นมิติของความยั่งยืนยังไงบ้าง
ครับ ตรงนี้ต้องมองความแตกต่างนิดนึงนะฮะผมคิดว่าอย่างที่ของคุณอำพรเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่จะเรียกว่ามีความมั่นคงในทางการเงินอยู่มากพอสมควรแล้ว ก็เอาส่วนเกินที่ธุรกิจตัวเองพึงมีอยู่เนี่ยไปให้ชาวบ้านปลูกป่าปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นเป็นระบบนิเวศของชุมชนตัวเองซึ่งแน่นอนมองในการเรื่องของตัวเม็ดเงินเนี่ยไม่ได้คืนมาเท่าไหร่หรอกแต่มองในแง่ของระบบนิเวศเนี่ยมันเป็นเป็นมูลค่ามหาศาลซึ่งตัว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 เป็นเงินไม่ได้ แต่สำหรับชุมชนบางชุมชนที่อาจจะยังไม่เข้มแข็งเนี่ยต้องมีการหมุนเวียนเอาตัวเงินเนี่ยไอ้ตัวผลตัวสินทรัพย์ที่ได้จากต้นไม้เนี่ยมาเป็นเม็ดตัวเงินบ้างเพื่อจะให้เกิดความยั่งยืนแล้วมันเกิดขยายผลในอนาคตจนกระทั่งมีความ จะเรียกว่าคำว่าร่ำรวยก็ได้เนี่ยนะฐานะการมั่นคงดีเหมือนกับคุณอำพรตอนนี้กลับมาเรื่องนี้แหละว่าไปปลูกต้นไม้โดยไม่ต้องหวังเอาเงินจากต้นไม้
อ่า โอ้
ต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น
ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ถ้ามองเรื่องของการสนับสนุนและกระบวนการในการลงขันกันปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดกระบวนการตรวจสอบกันเองในชุมชน
แน่นอนเลยครับ
ที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยรัฐไปบอกให้อาจารย์ธงชัยปลูกไปปลูกนะเดี๋ยวจะไปปวดวัดตรงนี้ตรงนั้นแต่ว่านี่คือกระบวนการชุมชนที่เขามีการ
ครับ ซึ่ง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 จะยั่งยืนกว่าเพราะว่ามีความเข้าใจตรงกันในกลุ่ม
ดุลและคากันเอง
อืมค่ะ
เวลา ผมว่านี่ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลไหนก็ตามไม่ว่ารัฐไหนก็ตามรัฐบาลไหนก็ตามเวลาคิดเนี่ยความคิดดีพอถ่ายอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยบางทีมันก็เพี้ยนบางทีมันก็กลายแล้วก็กลายเป็นว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
สั่งคนนั้นทำนี่คนนี้ทำนั่นซึ่งอันเนี้ยผมว่าชาวบ้านรวมตัวกันทำดีกว่า
ค่ะ มันสิ่งที่เรากำลังพูดเนี่ยก็คือว่าก็ก็กลับมาที่ว่าเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน
อ่า
ใช่ครับใช่
สิ่งที่กรรมการชุดนี้ที่ท่านนายกตั้งในชัดเจนมากว่า ช่วยกันทำซิว่าทำยังไงให้ชาวบ้านเนี่ยระดับเนี้ย เขาพูดกันเองคุยกันเองเขาต้องการอะไรแล้วส่งผ่านมาบอกรัฐให้หนุนหมายถึงหนุนในความหมายเนี่ยหนุนความคิดเขา
ครับ
ให้เขาทำได้อย่างยั่งยืนรัฐไม่ไปเป็นไม่เป็นอุปสรรค
อืม
คือจริงๆบางเรื่องเขาทำได้อยู่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่งเขาแต่บางเรื่องที่เป็นอุปสรรคและอย่างที่อาจารย์ธงชัยเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าเออคนที่จำเป็นเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐจะช่วยยังไงเสริมยังไงแต่ต้องให้เขาคิดกันไม่ใช่ข้างบนไปบอกว่าทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้ปลูกสิอย่าให้นั่นไม่ใช่ชาวบ้านต้องคิดกันเอง
ครับ
แล้วก็ส่งผ่านขึ้นมาให้รัฐเนี่ยเป็นฝ่ายออกกฎระเบียบหรือเอื้ออำนวยให้สิ่งเหล่านั้นเกิดตามที่ชาวบ้านตัดสินใจ
ผมว่าอย่างที่ในหลวงท่านท่านทรงมีพระดำรัสว่ามันต้องระเบิดจากข้างในเนี่ยการที่ชุมชนทำเนี่ยคือการ
อืม
ค่ะ
ระเบิดจากข้างในแต่บางครั้ง
ค่ะ
ความแข็งแกร่งของชุมชนเนี่ยมันยังถูกปิดเอาไว้มันเลยไม่ระเบิดสักทีหนึ่ง
ครับ
ทางภาครัฐเนี่ยอาจต้องส่งประกายไฟเป็นเชื้อเพลิงเล็กๆไปถึงให้มัน
ถึงก็ใช้คำว่าเสริมสร้าง
ระเบิดตึ้งขึ้น เสริมสร้างใช่ครับใช่ครับ
เสริมสร้างไม่ใช่ไปคิดแทนเขาไม่ใช่ไปสร้าง
เป็นคิดแทน ครับครับ
แต่ไปเสริมสร้างไปเสริม
ไปเสริมครับ
อืม
สร้าง
ทีนี้พอคิดผมคิดต่อว่าแนวคิดถ้าหากเกิดขึ้นจากระเบิดจากข้างในอย่างแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยชุมชนก็ลุกขึ้นมาจัดการ แล้วจะหวังพึ่งแต่รัฐส่วนกลางอย่างเดียวเนี่ยผมว่าก็ก็ดูจะไกลเกินแล้วก็รัฐก็มีข้อจำกัด
ท้องถิ่น ค่ะ
เรื่องของเรื่องเงินทองเรื่องอะไรต่างๆการไกลไกลตัวการที่ห่างไกลกันพอสมควร
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ผมก็นึกถึงว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นถ้าเราสร้างระบบเล็กๆอย่างนี้แล้วก็ให้รัฐท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีหน้าที่ในการที่จะหนุนเสริมดูแลกันเอง
ใช่ก็ทำหลายแห่งทำแล้วก็เห็นเท่าที่ตรวจสอบนะคะ เกือบทุกอบตอบเอ่อเทศบาล หรือแม้แต่อบจเขาตั้งงบสำหรับกล้าไม้
อืม
หรือให้คนไปปลูกแล้วบางแห่งเนี่ยเอออย่างเช่นที่ปากพูนเนี่ยนะอันนี้คนพูดถึงกันเยอะแหละ
ครับ
พอเด็กคลอดปั๊บเนี่ยเขาปลูกต้นไม้ให้เลยยี่สิบต้น
อ๋อ
แล้วเด็กคนนี้โตขึ้นมาก็มีสินทรัพย์ของตัวเองที่เป็นต้นไม้อะไรเงี้ยคือวิธีคิดมันมีหลากหลายเพราะฉะนั้นต้องปล่อยตามอัธยาศัยแต่ว่าอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าชัดเจนว่าถ้าท้องถิ่นต้องเข้ามามีส่วนร่วมเพราะรัฐบาลกลางเนี่ยก็เอื้ออำนวยเรื่องเรื่องกฎระเบียบต่างๆแต่ว่าคนที่ดูแลคนที่อยู่กับมันเนี่ยคือท้องถิ่นแล้วไปไกลบางแห่งเนี่ยแบบเขาไปกันเป็นขบวนเลย
ครับ เรื่อง อืม อืม อืม
วิธีคิดเนี่ยมันจะต้องมาจากชุมชนท้องถิ่นแล้วก็เกิดขึ้นจากเขาการระเบิดระเบิดจากข้างใน แต่อย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับว่าบางทีบางชุมชนยังไม่พร้อมหลายต้องไปสร้างความพร้อมและทำให้มันเกิดระเบิดขึ้นไม่งั้นมันยังจริงยังไม่เกิดถ้ารอชาว
ค่ะค่ะ รัฐต้อง
อืม
บ้านอย่างเดียวบางทีมันยังไม่เกิด
ค่ะ
ครับ
แต่ส่วนที่บอกว่า รัฐให้นโยบายเรื่องการปลูกต้นไม้ลงไปแล้วเนี่ยบางทีเทศบาลท้องถิ่นอบตอะไรก็ตามแต่เนี่ย ก็พยายามที่จะไปให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้ซึ่งไม่ใช่ผมพูดแล้วตอนต้นว่าปลูกต้นไม้ยังไงก็ดีรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรเอ่ย แต่ผมไม่อยากจะให้การทำกิจกรรมปลูกต้นไม้เป็นแค่กิจกรรมปลูกต้นไม้
อ่า
อ๋อ
มันควรจะเป็นระบบแล้วควรใส่วิธีคิดเข้าไปเพื่อให้เข้าใจว่าปลูกต้นไม้เป็นจิตวิญญาณใช่ใช่
อ่า ให้เป็นจิตวิญญาณ
สิ่งที่เรา อยากจะเห็นความ ยั่งยืน เราก็ได้ได้ไปให้ความสำคัญกับภาคขององค์กรปกครองท้องถิ่น เนื่องจากว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับนับวันก็จะมีความสำคัญมากขึ้น เพราะพัฒนาการทางการเมืองการปกครองของบ้านเราในระบอบประชาธิปไตยมันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับ แน่นอนครับต่อไปท้องถิ่นก็จะเข้ามามีบทบาท ในฐานะผู้ปฏิบัติในระดับพื้นที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกับ อาณาอารยประเทศที่เขาปกครองในระบอบประชาธิปไตย ภาคของราชการที่เคยเป็นภาคของการปฏิบัติในระดับพื้นที่ก็ต้องถอยออกมาเป็นพี่เลี้ยงอยู่แถวที่สองที่สามคอยสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของท้องถิ่นเนี่ย ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าโดยที่ท้องถิ่นมีกฎหมายรองรับ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ชัดเจนนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือมีคนมีเงิน มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย ซึ่งจะต้องรับงานในระดับพื้นที่นี้ต่อไปเนี่ยท้องถิ่น กับภาคประชาชนเนี่ย เป็นสองภาคส่วนที่จะทำให้การพัฒนาระดับฐานล่างเนี่ยมีความยั่งยืนครับ
คุณผู้ชมคงจะได้เห็นการที่ชุมชนลุกขึ้นมาจัดการตัวเองสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้กับชุมชนแล้วนะครับทำให้ผมนึกถึงคำของศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสีที่พูดว่าพระเจดีย์ต้องสร้างจากฐานฐานไทยจะมั่นคงแข็งแรงฉันใดก็อยู่ที่ฐานชุมชนฐานหมู่บ้านที่จะต้องรวมกลุ่มทำความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับฐานพระเจดีย์เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าฐานไทยมั่นคงแล้วปลายยอดของฐานไทยของประเทศไทยก็ต้องมีความมั่นคงและยั่งยืนเช่นกัน เสียดายจริงๆครับเวลาของหมู่บ้านฐานไทยหมดลงแล้วจะกลับมาพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และต้นไม้เนี่ยสามารถเอ่อเป็นพลังงานสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆทั้งกรองอากาศทั้งเป็นไม้ฟืนไม้ถ่านทั้ง ทั้งเป็นอนาคตลูกหลานเป็นทุกสิ่งทุกอย่างและต้นไม้เท่านั้นที่ทำให้ดินดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้แรงคนคือใบไม้ร่วงลงมาดินก็ดีขึ้น แล้วก็ต้นไม้นี่เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยาสมุนไพรเป็นต่างๆเยอะแยะมากมายกับกอง เพียงแต่เราเข้าใจต้นไม้ให้ชัดเจนว่าทำไมต้องปลูกเพราะต้นไม้ธรรมชาติเนี่ยให้ผลประโยชน์ตอบแทนคุ้ม
เมื่อชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมีต้นไม้เยอะๆ <coughs> สิ่งที่ สิ่งที่สำคัญก็คือเขาจะมีเหลือนะครับ และในสังคมอีสานในสังคมไทยเนี่ย วัฒนธรรมเขาจะเป็นการเหลือก็แจก แอนพอพอเหลือแจกปุ๊บก็จะมีเพื่อนมีญาติพี่น้อง เหลือแจกก็ขายแอนพอขายปุ๊บก็จะมีเงิน ก็จะกลายเป็นคนมีอยู่มีกินมีเพื่อนมีเงินนะครับ ผู้คนไม่ต้องดิ้นรนทุกคนไม่ต้องอพยพแรงงานไปที่อื่น ก็มารวมตัวกันคิดที่จะพัฒนาท้องถิ่นร่วมกับการที่มีความรักความเอื้ออาทรต่อกันเนี่ยก็จะเป็นสภาพที่ชุมชนที่มีความเข้มแข็งครับ